เบิร์ดขอนำ พระกระแสรับสั่งของใต้ฝ่าละอองพระบาท เบิร์ดจะขอน้อมนำ มาปกเอาไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นเครื่องยืนยันการทำดีได้ดี คิดดีพูดดีทำดี ต้องทำ
เป็นซุปตาขวัญใจคนไทยมาอย่างยาวนานเลยค่ะสำหรับพี่เบิร์ด ธงไชยแมคอินไตย์ล่าสุดได้รับรางวัลพระราชทานทั้งนี้นะคะพี่เบิร์ดก็ยังได้ฝากข้อคิดดีๆไว้บนเวทีด้วยจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันค่ะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลพระราชทาน บันเทิงเทิดธรรม ได้แก่ ศิลปินอันดับหนึ่งตลอดกาลของประเทศไทย คุณธงไชยแมคอินไตย์ครับ
นาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
เย้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับเบิร์ด และเป็นเกียรติ สูงสุดของครอบครัวแมคอินไตย์ที่ได้รับรางวัล บันเทิงเทิดธรรม จากพวกเราช่องเก้าด้วยกันนะครับตลอดระยะเวลาที่เบิร์ดอยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้มา มีความสุขทุกวันเลย มีความสุขที่ได้ร้องที่ได้เต้นที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขพอรู้ว่า เมื่อเราทำอย่างเต็มที่แล้วทุกคนก็จะมีความสุขจึงทำอย่าง ที่ อย่างสุดฝีมืออย่างสุดใจอย่างสุดดิสุดเดชนะครับ เบิร์ดต้องขอขอบคุณ แฟนเพลงทุกคนที่ให้หัวใจกับเบิร์ดที่ให้กำลังใจกับเบิร์ด ไม่ว่าแฟนเพลงจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ขอให้ได้รับคำขอบคุณจากเบิร์ดด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้วันนี้ เบิร์ดขอนำ พระกระแสรับสั่งของใต้ฝ่าละอองพระบาท เบิร์ดจะขอน้อมนำ มาปกเอาไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นเครื่องยืนยันการทำดีได้ดี คิดดีพูดดีทำดี ต้องทำต่อไปครับ และจะเป็น สิ่งที่เบิร์ดยึดถือ เพื่อที่จะทำให้ปวงชนทุกคนมีความสุข ตลอดไปและไม่มีที่สิ้นสุดขอบคุณมากครับกราบพระบาทเป็นพระเมตตาพระเจ้าค่ะ
ทั้งนี้พี่เบิร์ด ธงไชยยังได้ฝากข้อคิดไปให้กับศิลปินรุ่นน้องทุกคนด้วยว่า กว่าเราจะเดินทางไกลมาถึงจุดนี้ก็รู้จักกันในทุกๆเรื่องแล้ว ว่าการทำงานของพี่เป็นอย่างไร งานของพี่มันไม่ใช่งานที่ทำคนเดียวได้ ต้องมีทีมงาน รางวัลนี้ไม่ใช่รางวัลของพี่คนเดียว เป็นรางวัลของทุกคน ก็อาจจะมีบ้างที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น พอถึงทุกวันนี้พี่คิดว่าด้วยอายุอานามเราด้วย ก็คิดว่าจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ อยากจะบอกกับน้องๆศิลปินทุกคนว่าคนไทยน่ารักที่สุด คุณต้องรักเขาก่อน คุณถึงจะได้ความรักนั้นกลับมา